รอหลวงปู่ ท่านบอกหลวงตาไว้ทุกองค์รอข้า ประมาณนี้แหละ ข้าไปไหน ต้องไปด้วยประมาณนั้นแหละ <laughs> มันอยู่ที่เรานะสวดไปเรื่อยๆมันก็ต้องรู้ไปเรื่อยๆแหละ ถ้าไม่หยุดนะ อ้าวหายใจเข้าลึกๆนึกถึงหลวงปู่นะ นึกถึงหลวงพ่อนะ ท่านจะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิ กำลังไตรสรณาคมกำลังปัจเจกภูมิ กำลังโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันไปอนาคต ฝากชีวิตไว้กับท่านทุกองค์นั่นแหละ น้อมมาที่เรา กำหนดไปในเรื่องราวชีวิตของเรา ทุกเรื่องทุกราวนะฮะ นะครับเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด สวดมนต์สวดจักรพรรดิพร้อมกับเราทั้งหลายทั่วโลกนะฮะ เวลาสวดก็แผ่ก็พิจารณาก็ได้แผ่ก็ได้ สวดไปก็ได้ เอาไปเอามาแถวเนี้ยนะ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌา จาริยะ คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโม ตัสสะ